ให้คำหนึ่งครับ อืม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนนะมื้อนี้ได้เวลาแล้ว มื้อนี้มีตำเส้นมาม่า ตำหุ่งใส่เส้นมาม่านะครับ แล้วก็มี ผักสดแล้วก็มีแคบหมูข้าวเหนียว <coughs> นี่มาเด้อผู้ใดอยาก นะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับล้างแล้วเรียบร้อยพร้อมตุ้ย อืม ปลาแดกนัวๆนะครับ อืม หิวข้าวแห้ง อืม อืม อากาศ สดๆ อืม ตำใส่เส้นมาม่าตรงตำเครื่องแบบ เข้มข้นในจักหน่อยเวลาเขามาใส่เส้นมาม่าว่า มันจะจืดลงไปนิดนึงนะครับ อืม ผม ผมจีเด อืม กับหมูยังกรอบ <coughs> ให้คำหนึ่งครับ อืม อืม ทำให้ประกอบด้วยกับ อืม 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 อีกคำหนึ่งครับ อืม